มาเท่าไหร่บ้าง ระหว่างทางแบบไหนมีเงินคืนเท่าไหร่อะไรยังไง แต่จะสรุปรายละเอียดให้หมดเลยค่ะ สัญญาแนบท้ายที่มีอยู่ความคุ้มครองที่พี่ได้รับหรือครอบครัวมี แต่สรุปให้เห็นภาพได้ชัดเจน เพียงแค่ report หนึ่งถึงสองใบเท่านั้นเองค่ะพี่ แต่ขออนุญาตเอารายละเอียดที่พี่ทำไว้นะคะมาสรุปได้ไหมคะ เพื่อเป็นการ recheck หรือทบทวนค่ะว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้อะมันเพียงพอไหม แต่ก็จะเข้าสู่บทเพื่อจะขอสรุปกรมธรรม์กับลูกค้าค่ะ แต่มีตัวอย่างอยู่ค่ะอาจารย์เปิดตัวอย่างไหม
ได้เลย
ค่ะ iPad อยู่ไหนเนาะ
ส่วนใหญ่เราเรามักจะเจอลูกค้าแล้วก็มีกรมธรรม์กับ เอ เอ หรือกับที่อื่นเยอะแยะไปหมดแล้ว มันก็จะไปสู่กระบวนการเลยคะขอสรุปกรมธรรม์ ทีนี้เวลาเราสรุปกรมธรรม์เนี่ยอยากจะให้เห็นหน้าตาว่าเวลาพวกพี่ก็สรุปกรมธรรม์ได้เบอร์กรมธรรม์มาแล้วในในในแต่ละกรมธรรม์มันจะมีข้อมูลว่าซื้อค่ารักษาพยาบาลโน่นนี่นั่นมีโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ให้ดูวิธีการสรุปกรมธรรม์นะคะ
ตอนนี้ลูกค้าโทรมามี call center โทรเข้าไป
เนี่ยปกติเวลาแต่ไปหาลูกค้า
ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่
ถ้าสมมุติว่าเจอลูกค้าที่มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วอะค่ะ
ให้ดูลูกค้าเป็นไงบ้าง
แต่จะสัมภาษณ์ลูกค้าต่อเลยค่ะว่าสิ่งที่ลูกค้าเตรียมความพร้อม
ให้ข้อมูลไปบ้าง
อันนี้อันตราย
ไว้อะ มีการวางแผนในด้านไหนบ้าง จริงๆคนเราวางแผนในด้านการเงินส่วนใหญ่จะมีเรื่องอะไรบ้างคะที่มันจะเข้าแก๊ปกับงานเรา วางแผนในเรื่องทุนการศึกษาถูกไหมคะเกษียณอายุเนาะกองทุนมรดก แผนค่ารักษาพยาบาล แผนค่ารักษาพยาบาลคุ้มครองโรคร้ายแรงมีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะสี่ห้าแผน ถ้าเราจะแฟกทั้งหมดเลยอ่ะมันจะใช้เวลาแต่มองว่ามันจะใช้เวลาแต่ถ้ามีเวลาแล้วลูกค้าสามารถที่จะให้กับเราได้ แต่ก็ทำนะคะ แต่ก็ทำเพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นว่าวันนี้สิ่งที่เราคุยกันอ่ะไม่ใช่เป็นประโยชน์ของแต่นะคะ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์ของคุณลูกค้าโดยตรงค่ะ ว่าวันนี้สิ่งที่ลูกค้าเตรียมไว้อะค่ะ มันจะมีอ่าเขาเรียกว่ามันมันเพียงพอที่จะรองรับความต้องการของเราในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า พี่คะวันนี้ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะถ้าสมมติว่าแต่มาคุยในเรื่องของงานของพี่เนี่ยแต่คงไม่มีความรู้แน่นอนค่ะ ความชำนาญแต่ไม่มีแต่ไม่สามารถจะคุยและให้คำแนะนำได้ แต่ถ้าวันนี้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับงานของแต่นะคะ เกี่ยวกับการวางแผนทางด้านการเงิน เกี่ยวกับการวางแผนทางด้านความมั่นคงของครอบครัวนะคะแต่เชื่อว่าประสบการณ์จากการทำงานของแต่อะสามารถที่จะแนะนำพี่ได้บ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ขออนุญาตคุยเพิ่มเติมนะคะว่าสิ่งที่พี่บอกว่าพี่เตรียมไว้นะคะ มันเพียงพอมากมากขนาดไหนนะคะ อันนี้ ตัวอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ไต่แฟกข้อมูลมานะคะว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของทุนการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของการเกษียณอายุหาหาตัวเลขมาแล้วก็พอเจอพอลูกค้าบอกว่ามีการเตรียมนู่นนี่นั่นไว้แล้วเบื้องต้นในแบบฟอร์มอะค่ะเราก็จะแบบคือไต่ก็จะเอามาโน้ตลงแต่ว่าปัจจุบันนี้ไต่ก็ทำเป็นฟอร์มของไต่เองแล้วนะคะก็เอามาโน้ตลงคร่าวๆคราวนี้ลูกค้ารายนี้เขามีเยอะคือโน้ตได้ไม่หมดหรอกก็ขออนุญาตวันนี้ค่ะเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าเองลูกค้าสะดวกใจไหมคะถ้าจะให้เล่มกรมธรรม์ไต่มาสรุปพี่คะกรมธรรม์ที่ไต่จะเอามาสรุปนะพี่จะมองเห็นภาพได้เลยค่ะว่า กรมธรรม์ฉบับเนี้ย มีทุนชีวิตอยู่เท่าไหร่นะคะมีค่ารักษาพยาบาลอยู่เท่าไหร่มีเงินคืนระหว่างทางเท่าไหร่เหลืออีกระยะเวลากี่ปีที่เราต้องส่งแล้วสุดท้ายมันจะมีผลตอบแทนอะไรคืนกลับมาเราบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตากรมธรรม์ที่แต่สรุปประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างอย่างอย่างบ้านเนี้ยค่ะตารางกรมธรรม์ของไต่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะก็คือจะมีช่องที่เป็นสรุปเลขที่กรมธรรม์ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดของไต่จะมีตั้งแต่ แบบประกันนะคะเพราะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยแบบประกันอ่ะจะไม่เหมือนกันแต่วันนี้เราเป็นตัวแทนอ่ะเราจะอ่านแบบประกันออกไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนมาก็ตามเราสามารถที่จะอ่านอ่านอ่านได้หมดอะค่ะ ก็จะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะมีใส่อายุเข้าไปด้วยค่ะว่าอายุที่เริ่มทำนะคะอายุที่เริ่มทำวันครบสัญญานะคะวันครบกำหนดชำระเบี้ยประกันวันสิ้นสุดการชำระเบี้ยประกันเพราะวันนี้ค่ะถ้าเราใส่รายละเอียดเบื้องต้นลงไปอ่ะถ้าเรารู้อะค่ะ เราจะบอกลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าสามารถที่จะเก็บชาร์ตแผ่นนี้ไว้แผ่นเดียวนะ ที่เหลือกรมธรรม์คุณลูกค้าเก็บไว้ในตู้เซฟเลยค่ะบางทีอะค่ะลูกหลานมาดูทีหลังอะเขาไม่ได้รู้รายละเอียดว่าข้างในมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงการที่จะเอาเล่มกรมธรรม์มาดูทั้งหมดบางทีมันยุ่งยากสำหรับคนข้างหลังเนาะพี่เนาะแต่วันนี้รายละเอียดที่ไต่สรุปให้จะเป็นอย่างนี้เข้าใจได้มากขึ้นลูกหลานมาดูก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ บางทีการแฟกข้อมูลแบบนี้นะคะการรวบรวมข้อมูลลูกค้าจะทำให้เราเห็นว่าบางฉบับอย่างลูกค้ารายนี้ค่ะมีหลายฉบับที่ส่งที่ทำกับแบงก์แล้วก็ครบสัญญานะ ลูกค้าไม่รู้ว่าเฮ้ยบางบางฉบับเหลืออีกปีเดียวจะครบสัญญาแล้วแล้วเรารู้เลยว่าปกติลูกค้าจ่ายกับแบงก์เนี่ยจ่ายเยอะไหม เยอะนะแล้วถ้าลูกค้าจะครบสัญญาเรารู้เลยว่าเราจะวางแผนเอาเงินก้อนนั้นอะมาต่อเป็นของเราอะได้ เออเราจะมีข้อมูลตรงนั้นนะคะมาต่อได้เพราะนั้นในเรื่องของการสรุปกรมธรรม์นะคะพอพอถ้าฉบับไหนมีเงินคืนแต่ก็โน้ตว่ามีเงินคืนให้เงินคืนตามเงื่อนไขว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วครบสัญญาเท่าไหร่แล้ววันที่ครบสัญญาค่ะวันที่เอามา present ให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงอะค่ะเราจะรู้เลยไทม์ไลน์ของคุณลูกค้าจะบอกเลยค่ะว่าอายุขนาดเนี้ยลูกค้าจะมีเงินก้อนเข้ามาเท่าไหร่ อายุเท่านี้ลูกค้าจะมีเงินก้อนเข้ามาบางทีถ้าเราจะเชื่อมต่อกับงานของเราเนี่ยถ้าบางท่านอะประมาณสักอายุ สี่สิบกว่าปีเนี่ยเงินครบแล้วนะได้เงินก้อนคุณลูกค้าเห็นไหมคะว่าเนี่ยการที่เรายังไม่เกษียณนะแต่เรามีเงินเข้ามาในระบบอะมันเกิดจากอะไรคะมันเกิดจากการที่เราฝากแบบเป็นระบบถูกไหมอะแต่วันนี้เราฝากกับแบงก์อะเราไม่รู้หรอกว่าปลายทางอะเราจะได้เงินเก้าห้าแสนเก้าไหมเราจะได้เงินแปดแสนสองไหม เพราะว่าคุณลูกค้าเห็นด้วยไหมคะว่าในบัญชีสมุดธนาคารเราอะไม่มีเล่มไหนที่ว่าภายในห้าปีแล้วไม่มีการถอนเลยหรือว่าของคุณลูกค้ามีอยู่คะ ส่วนใหญ่นะแต่ทำงานแบงก์มาสิบกว่าปีแต่ไม่เห็นเลยนะว่าสมุดบัญชีลูกค้าเล่มไหนภายในห้าปีไม่มีการถอนแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีนะก็จะมีเข้ามีออกมีเข้ามีออก แต่เนี่ยค่ะคุณลูกค้าน่ารักมากได้มีการวางแผนแบบนี้ไว้ทำให้รู้เลยค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าพออายุเท่านี้ค่ะสี่สิบสี่ปีเอ้ยห้าสิบสามปีลูกค้าจะมีเงินก้อนกลับมาคืนแล้วแปดแสนสอง พออายุเท่านี้ลูกค้าจะมีเงินก้อนกลับมาคืนแล้วเท่านี้ค่ะมันก็เป็นเหตุให้เราอ่ะกลับไปคุยกับลูกค้าได้แล้วก็เริ่มที่จะวางแผนต่อคุณลูกค้าเห็นไหมคะว่าการเดินตามแผนน่ะทุกอย่างประสบความสำเร็จทั้งนั้นยิ่งถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทถามลูกค้ากลับไปเลยค่ะลูกค้าทำงานทุกวันนี้ลูกค้ามีการวางแผนไหมคะส่วนใหญ่มีไหมคะ มีนะแล้วคุณลูกค้ามีหน้าที่เดินตามแผนที่วางไว้เพื่อให้บริษัทประสบความสำเร็จถูกไหมคะ หรือแม้กระทั่งเราไปขายลูกค้าที่เป็นพนักงานอะที่เป็นหัวหน้าแผนกอะหรือเป็นพนักงานอะถามนิดนึงค่ะว่าทุกวันนี้บริษัทมีการวางแผนงานให้เราทำงานไหม มีนะถึงแม้คุณจะทำงานรูทีนอะคุณต้องทำตามแผนบริษัทไหม เพราะอะไรอะถึงต้องทำตามแผนเพราะบริษัทต้องการความสำเร็จตามแผนที่เขาวางไว้วันนี้เหมือนกันค่ะสิ่งที่ต่ายสรุปมาให้พี่อ่ะนี่คือแผนที่พี่ได้เริ่มวางเริ่มวางแผนไว้แล้วตอนนี้เรามาดำเนินการเดินตามแผนที่เราวางไว้นะคะอย่างมีวินัยมันจะทำให้รู้เลยนะคะว่าพอพี่อายุสี่สิบหกปีเนี่ยพี่จะได้เงินก้อนละห้าแสนเก้าฉบับที่สองนะคะอายุห้าสิบสามพี่ได้เงินก้อนแล้วแปดแสนสองพี่น่ารักมากๆเลยค่ะพี่ อ่าแล้วพี่รู้ไหมคะว่าระหว่างทางที่ผ่านมาไต่สรุปให้หมดเลยนะคะว่ามีค่ารักษาพยาบาลอะไรบ้างไต่ก็ใส่ค่ารักษาพยาบาลลงมาทั้งหมดเลยค่ะ อ่าใส่ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลยว่ามี เอช เอส แผนเนี้ยมันแยกเป็นค่าใช้จ่ายอะไร อ่าอย่างอย่างเคสเนี้ยเขามีเป็นพัดโกใช่ไหมคะแต่ก็สรุปมาให้แล้วมีค่าห้องแผนปกติร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็สรุปมาให้อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นลูกค่ะอันนี้เป็นของคุณแม่อันนี้เป็นของลูกของลูกเขาก็จะมีการวางแผนไว้เหมือนกันจะสังเกตได้ว่าเคสเนี้ยจะรักลูกมากคือมีอะไรก็คือจะทำให้ลูก เคสเนี้ยค่ะมันทำให้ไต่อะขายค่าความสามารถของเขาได้เพราะเราจับจุดได้ว่าเขารักลูกเขา ถามนิดนึงค่ะคุณลูกค้าสิ่งที่คุณลูกค้าเตรียมไว้นะคะไต่สรุปมาให้ทั้งหมดแล้วค่ะเนี่ยสรุปมาให้ทั้งหมดแล้วมันมีอยู่ประมาณเท่านี้ไอ้ไอ้ตัวสิบหกล้านเนี่ยไต่มาขายมาขายทีหลังนะคะที่ไต่มาขายค่าความสามารถได้ก็คือไต่สรุปมาลูกค้ามีกรมธรรม์อยู่สามเล่มอยู่สามเล่มก็คือเล่มเล่มสามสามเล่มนะคะสิบหกล้านเนี่ยไต่มาขายทีหลังเพราะว่าจับจุดได้ว่าพอเราสรุปกรมธรรม์แล้วคือลูกค้าให้ความร่วมมือเอากรมธรรม์มาให้เราสรุปเรารู้เลยว่าลูกค้าเนี่ยรักลูกมากให้ความสำคัญกับลูกมากแต่ก็เลยถามลูกค้าต่อไปว่าวันนี้คุณลูกค้าให้ความสำคัญกับการวางแผนกองทุนมรดกมากน้อยขนาดไหนลูกค้าบอกว่าโอ้แบบถ้าในความคิดของเขาอ่ะเขาให้ความสำคัญมากเพราะเขามีลูกคนเดียวแล้วเขามามีลูกตอนอายุเยอะถ้าเป็นไปได้เขาไม่อยากให้ลูกเขาลำบากอ่ะเพราะเขาลำบากมาเขารู้มันเป็นยังไงโอ้ดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าแต่สิ่งที่ลูกค้าเตรียมไว้เนี่ยคุณลูกค้าคิดว่ามันเพียงพอไหมอ่ะก็ให้ลูกค้าดูทุนที่เขามีอยู่ที่เราสรุปมาให้ลูกค้าบอกมันไม่พอหรอกถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วสินทรัพย์อย่างอื่นที่คุณลูกค้าเตรียมไว้มีไหมคะ มีมีเงินฝากในธนาคารอ่ะเรารู้แล้วว่าแสดงว่าลูกค้ารายนี้มีเงินฝากในธนาคาร คุณลูกค้าทราบไหมคะตั้งแต่ไต่ทำงานมาเงินฝากในธนาคารที่มันมีอยู่อ่ะมันมีอยู่เท่าไหร่มันก็จะมีค่าเท่านั้นนะเพราะทุกวันนี้อัตราผลตอบแทนน้อยมากถ้าวันนี้คุณลูกค้าให้ความสนใจในเรื่องของการวางแผนกองทุนมรดกอะค่ะถ้าวันนี้ไต่อยากจะคุยให้ฟังว่าคุณลูกค้าทิ้งเงินไว้ให้ลูกในในช่วงเวลาที่เราทำงานได้แล้วเราทิ้งค่าความสามารถเราไว้ให้ลูกโดยใช้เงินเพียงแค่ไม่กี่แสนบาทนะคะแล้วกองทุนมรดกจะกลายมาเป็นหลักสิบล้านอ่ะคุณลูกค้าสนใจที่จะฟังไหมแต่ขออนุญาตคุยให้ฟังนิดนึงเนี่ยค่ะก็เริ่มต้นจากการเอา Unit Link เข้าไปคุยให้กับลูกค้าฟังแล้วคุณลูกค้าสามารถเลือกช็อปเองได้เลยนะคะว่าวันนี้ตั้งใจจะทำกองทุนมรดกไว้เท่าไหร่อันนี้เกิดจากการสรุปกรมธรรม์ให้กับลูกค้าค่ะทำให้ลูกค้ามองเห็นภาพว่าเมื่อกี้อย่างตู้เซฟใบที่สองที่น้องเขาบอกว่าเตรียมไว้แล้วเนี่ยชี้ให้เขาเห็นค่ะว่าสิ่งที่เขาเตรียมไว้แล้วนะมันเพียงพอไหมเราก็มาสรุปกรมธรรม์ให้กับลูกค้าดูค่ะวันที่เราเอากรมธรรม์มาสรุปให้กับลูกค้าดูมันจะทำให้ลูกค้ามองเห็นภาพว่าสิ่งที่เขาเตรียมไว้อะมันมากน้อยขนาดไหนแล้วเราอ่ะจะไปช่วยอะไรยังไงเขาได้เพิ่มอีกบ้างเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะอาจารย์ประมาณนี้ค่ะ
โอเคอ่ะปรบมือให้พี่ต่ายหน่อยอันนี้คือแบบว่าไงคะวิชาชีพเราที่มันสวยงามนะคะ คือแบบแบบรุ่นพี่นะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ว่ามันควรจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าเราฟังวิทยากรมาบ่อยเนาะวิทยากรก็บอกว่าไปสรุปกรมธรรม์ให้ใครคะให้คุณลูกค้า แล้วก็พูดกันอยู่นั่นแหละสรุปกรมธรรม์ให้กับคุณลูกค้าสรุปแล้วมันเป็นยังไง ก็ออกมาเป็นหน้ากี่แผ่นคะแผ่นเดียวเองนะคะ สรุปแล้วก็ออกมาแค่แผ่นเดียวก็คือเอาของบริษัทโน้นเอาของบริษัทนี้ไปไงคะ มารวมไว้มันก็ออกมาหนึ่งแผ่นแค่นั้นเองงั้นยากไหม ไม่ยากเลยนะคะเราสนิทกับลูกค้ามากกว่าพี่ต่ายสนิทอีกเราก็ขอข้อมูลของเขามาแล้วเราก็มาทำตาราง Excel เนาะ หรือเรามาเขียนแล้วก็ให้เลขาพิมพ์ก็ได้ หรือเรามาพิมพ์เองก็ได้ถ้าเราไม่ไม่ไม่มีในเรื่องของโปรแกรม Excel นะคะก็สามารถทำได้หลายๆรายการนะคะอ่ะอันนี้สำหรับวัตถุประสงค์ในวันนี้เราจั่วหัวว่าวันนี้เรามากลับมานะคะเพื่อจะให้ตัวแทนในสามสำนักงานเรากลับมาในเรื่องของอะไรคะ ให้มีเรื่องของเงินเดือนตัวแทนเนาะอันนี้แอบเอาของพี่กุ้งมานะพี่กุ้งนั่งอยู่ตรงนั้นเจ้าของ statement พี่กุ้งจูงมือหน่อย เนี่ยเดินไปเดินมาอยู่แหลมฉบังเนี่ยปีหนึ่งรายได้เป็นล้านโอเคไหม แล้วเป็นไงคะ first year เยอะไหม ไม่ได้ทำงานจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ first year แค่อะไรคะ
สองแสน
Top Agent สองห้าสองเองนะแต่อาศัยว่าเรามีวินัยทำงานสม่ำเสมอรักษากฎเกณฑ์ career เก้าในสิบสองและไปให้ถึง Top Agent Top Agent ก็ให้ทำสองแสนสี่เราบอก